โมอายโมอายมีจริงโมอายมันมีจริง กดกดกดไลค์ผมหน่อยหนึ่งพันไลค์ไม่งั้นโมอายจะฆ่าผมนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมสองทางสวัสดีในเกมของ Minecraft ซ่อนแอบกันอีกแล้วนะครับผมแต่ซ่อนแอบในวันนี้เราเป็นซ่อนแอบกันในติ What the fuck man โมอายโมโมอายเหรอ
<laughs>
แกอีกแล้วสินะโมอายโอ้ในหัวนี่มีโมอายเต็มหมดเลยทุกคนนะสู้นี้นะครับไปอยู่ใน Minecraft ซ่อนแอบแบบโมอายนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าคนที่หาเนี่ยจะเป็นโมอายไล่ฆ่าเรานะครับเดี๋ยวผมจะทำการให้คนคนนึงเป็นคนหาก่อนใครเป็นคนหาก่อนจ๊ะ
พี่ไปเลย
พี่ม่อน
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าใครใครใครกด
พี่ไปเลย
hider ช้าสุดนั้นเป็นคนหาแล้วกันไปแล้วไป
โอ๊ย
หายแล้วชิบหาย
ใครใครเข้า hider ช้าสุดเป็น
ตรงไหนวะ
ไหนวะ
คนหานะครับใครเข้า hider ช้าสุดคนหานะครับ
ไหนวะไหนวะ ไหนวะไอ้เหี้ยงงกันไปพม่าเลยสามคน
แบบหลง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 แบบไอ้โดนแล้วโดนโดน
เฮ้ย
ไอ้กายไอ้กายคนหาไอ้กายคนหาไอ้กายคนหาไป กายไปหากายไปหา
ไอ้เหี้ย
อ่าอ่า
ไอ้เหี้ย
<chuckles>
โอเคครับตอนนี้ครับผมน้องกายก็จะเป็นคนหานะครับก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีหัวโมอายหันหน้ามาดิกายหันหน้ามาดิหันหน้ามาดิหันหน้ามาดิ
เออไอ้เหี้ย สวัสดีครับ
ยิ้มยิ้มหน่อย
<laughs> นั่นแหละหัวโมอายอย่างนี้นะครับทุกคน <laughs> ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเวลาวิ่งหนีก็แล้วไปกันดีกว่าไปโอเคครับภารกิจของผมในตอนนี้นะครับก็คือการที่ผมไปที่จะต้องหาที่แอบดีๆนะครับทุกคนครับแน่นอนว่ามันอันตรายมากนะครับผมในการที่ผมจะต้องหลบซ่อนโมอาย <laughs> โมอายอีกแล้ว
ใครวะเนี่ย
โอ้ยนึกว่ายักษ์ถือซ่อมเออถือซ่อมแล้วมันวิ่งไวขึ้นว่ะ
ยายแน่เลย
ใช่ถือซ่อมรถวิ่งไงเออปล่อยแล้วเหรอ
ยังไม่ปล่อย
โอเคแล้วไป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 น้องแล้วไปน้อง
มันขึ้นมันขึ้นเนี่ย เนี่ยศูนย์จุดศูนย์มาแล้วน้องๆสวัสดีครับ
ปล่อยแล้วเหรอ
ปล่อยแล้วจ้า
ชิบหายแล้ว
เวนเวน
โอไอมาแดกพวกมึงแล้วโอ้สวัสดีครับอะไรอะ
โอเคโอเคผมต้องหาที่แอบมวย
ฮิวอัพ เฮ้ยมีที่ฮิวด้วยเหรอ
เขาออกมาจากฝั่งไหนอ่ะ
อยู่ไหนกันน่ะ
แอบไหนดีวะแอบไหนดีวะเขาออกมาจากถ้ำด้วยมันจะมีถ้ำถ้ำหนึ่งอะเป็นถ้ำเออ
อยู่ไหนกันน่ะ อ่าประตูเปิดไม่เนียนนะน้อง
อืมแต่ประตูนั้นมีคนเปิดไว้เฉยตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วกาย
ๆอะไร
อุ้ย
เออ
ว้าวว้าวว้าวผมเจอที่แอบโมอายแล้วโอเคผมหวังว่าผมจะรอดจากโมอายในเกมนี้
อ๋อ
อาบน้ำรอได้มา
โอ้ยแล้วตัวจิ๋วขนาดนั้นใครมันจะไปหาเจอวะไอ้ห่ำ
โอเคผมผม ผมเจอโมอายแล้วทุกคนผมเจอโมอายแล้วตอนนี้โมอายว้าวโมอายแกทำอะไรน่ะ
อืม
สวัสดีครับอยู่ไหนกันครับเนี่ย
โอเคมันก็จะใส่หัวโม <laughs> โมอายนะครับโมอายก็จะวิ่งมาไล่ฆ่าเรานะครับนอนๆ โอ้
จวกจวก
โอ้โมอายเป็นหมูตอนนี้โมอายเข้าไปในบ้านบ้านหนึ่งนะฮะเป็นบ้าน
อยู่ไหนอะ
บ้านบ้านอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่
เออ
ไม่ไม่ไม่เสียอ้าว
อ้าว
เรียบร้อย
โดนเสียบ
โมอายฆ่าคน
เออมีคนโดนแทงตูดระเบิดเลย
เวน
มึงโดนได้ไงอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ตอนนี้ผมเจอโมอายฆ่าคนไปคนหนึ่งนะครับซึ่ง
เฮ้ยมีคนจะพยายามฆ่าโมอายด้วย
ใช่เหรอมีคนพยายามฆ่าโมอาย
เออมีคนมีคนพยายามปาอะไรไม่รู้ใส่อะ
อ๋อมันเป็นปลาสโลปลาสโล
ใครวะ
โอเคตอนนี้โมอายนะครับก็ได้ทำการเดินเดินไปเรื่อยๆนะฮะปาวอเดอร์เซตร้อยไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะง่ายๆเอาเว้ยตอนนี้โมอายได้ทำการลงมานะครับเข้าวิ่งวิ่งวิ่งวนที่บ้านเดิมอ่ะคือมันไม่วิ่งไปไหนอ่ะเฮ้ยวิ่งมาบ้านใหม่แล้วมาบ้านใหม่แล้วเอาเว้ยเข้าบ้านละครังกุ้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 ง
สวัสดีครับน้องๆมันก็ไม่ได้อยู่นะ โอ้ยกุ้งกิ้ง
บ้าน
กุ้งกุ้ง
กุ้งกิ้งกุ้ง
ระฆังว่ะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
กิ้งกูมาแล้วกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ไหนกันครับ
โอ้โหเนี่ยยืนยืนยืนอยู่กลางทุ่งเนี่ยไม่มีใครเห็นเลย
โคตรเถื่อน เอาว่า
กลาง
จริงเหรอ
ยืนอยู่กลางทุ่งไม่มีใครเห็นว่าครับ
ทุ่งว่ะ
จริงเหรอ
ตอนนี้เขาลงมาแล้วนะครับโมอายตอนนี้โมอายก็เอ่อวิ่งไปกลับบ้านเดิมน้อง
ไม่จริงนะ
กลับบ้านเดิม
จ๋า
โมอายตอนนี้มันโง่จังวะ โอ้ noob
<chuckles>
noob แท้ละ
โอ้ยอยู่ไหนกันเดินไปก็ติดไป
เฮ้ยเชี่ยมีเฮ้ยอย่าเข้าไปบ้านนั้นอย่า ออกมาเอ้ยงั้นแหละนั่นแหละออกมาออกมาออกมาวิ่งไปวิ่งไป นั่นแหละวิ่งไปอย่าเข้าไปบ้านนั้นบ้านนั้นมีโมอายอยู่
ไหนไหน
ก็ใช่ก็รู้อยู่ก็รู้อยู่ว่ามึงโมอายแต่แค่จะเอาน้ำยาไปโยนไปให้ให้มันเฉย
ไหน
โอ้ยเอาน้ำยาโยนใส่โมอายเลยว่ะตอนนี้คุณกำลังถูก
เฮ้ยเอาว่ะ
อันแน่
มองอยู่เฮ้ยเฮ้ยมันมัน
โอ้ยอี
เฮ้ย
มัน
เหี้ย
เฮ้ย
บอกพิกัดมันบอกพิกัดเอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วบายบาย
โอ้ย
เฮ้ยบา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 ยจุ๊บ
โอ้โหโหโห
เฮ้ย
ไม่ตายเหรอ
ปาหอกปาหอกปาหอกใส่มันปาหอกใส่มัน
ปุ๊บปุ๊บ
ไปอยู่ไปไปอยู่แม่งหอกไปไกลเลยยังยังยัง
ปุ๊บ ปุ๊บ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 เฮ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ไม่ติด border ตายไอ้ไฟ
เฮ้ยไข่ไข่มันวิ่งมาแอบ
<chuckles>
What the f bro โอเคครับตอนนี้เจ้าโมไอก็หาคนไม่เจอเหมือนเดิมนะฮะไม่รู้เป็นไรโอเคมาเจอแล้วเหรอมั้ง
อยู่ไหนวะ
มีคนสกัดมีคนกรีดดังปัง
<chuckles> ไอ้เหี้ยแถวไหนวะ
ตาย
อุ๋ยผมรู้ผมรู้แล้วว่าใครอยู่ไหนผมเห็นแล้วเมื่อกี้
โอ้โหพี่มอนโอ้โห
อะไร
ไฮเดอร์
ที่แอบโคตรเนียนเลยแต่บอดแต่ border พี่
สวัสดีครับ
อ่ะ border set ให้อีกอะ set set ให้เซตให้อีกเซตให้อีกโอเคครับบีบลงมาเรื่อยๆฮะบีบลงมาเรื่อยๆ
คนไหน
border บีบลงมาเรื่อยๆ
ไปฝั่งไหนแล้ววะ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยไม่ถึงไม่ถึง
เอ้ย
เลี้ยวเข้าก่อนเลี้ยวเข้าอันแดเข้าซอย
แม่งอยู่ไหนวะ
เอ้ยเอ้ย
บ้านไปแล้ว
เอ้ย
โอ้ยตาย
เฮ้ยหวาดเสียวมาก
เข้าซอยบ้านแล้วเข้าซอยบ้านแล้ว
รู้แล้ว
โอ้
เฮ้ยเขาขึ้นชั้นบนว่ะเขาขึ้นชั้นบนว่ะ
วาย โอ้ย
อีคิงเนอร์อะไรวะ
เอาไงวะเขาขึ้นชั้นบนแล้วว่ะ
โอ้ย คือฉันก็นี่ไงจะมองอยู่ข้างบนไงอันแน่ bird eye view
ไม่ได้ฟิว
<laughs> มองอะไรเราอะ bird eye view เฉยบซาน
มันยัง มันมีอีกมันมีอีก
ก็สปอยให้นะกายคือบนฐานเนี้ยที่มึงอยู่เนี่ยไม่มีใครอยู่สักคนเลยเว้ยกาย
ฮะไม่เราไม่ได้มาขึ้นมาหาคนรู้แหละไอ้เหี้ยแม่งต้องเกรียนเกียนอยู่ที่แปลกๆเนาะ
<chuckles>
<laughs>
ที่แปลกๆ
แปลกเหรอวะไอโดนเราแปลกเหรอไม่แปลกนะ
โอ้ยทำไมอ่ะพี่กิต
<chuckles> ไม่จะแปลกเลย
ไม่แปลกนะไอโดน
คือไม่มีใครอยู่ที่แปลกเลยมันมีใครทุกคนมันอยู่ใกล้ๆมึงเกือบหมดเลยเว้ย
เหรอ
อืมแค่มึงมองไม่เห็นเว้ย
เออไม่มองไม่เห็นแหละเออมองไม่
อืม
เออ
เห็นแหละ
หน้าแนบเนื้อเลยอะแบบหน้าแนบเนื้อเลยแค่แบบมีกระจก
ถ้ามองเห็นก็เจอแล้วแหละ
นูบ
บังอยู่อะไรประมาณเนี้ย
มองไม่เห็นไล่บ้านเลยแม่งมองไม่เห็น
นูบ
นูบ นูบ
น
โอู้โหโหมีสองคนที่อยู่ตรงนี้โอ้โห
บ
นูบ
อยู่ไหนวะ
นูบ
โอ้
โอ้บอยเป็นนูบ
ดูดีๆกาย
โอ้โอ้โอ้
แบบสำรวจแบบขอบๆอะไรประมาณเนี้ยไม่เงย สุดสาวไปสุดๆละกายเอ้ย
โอ้ย
กินถอนหายใจกูสัตว์ต่อยไม่
ไอ้ยะ อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
หอกหอกแม่งไม่กลับมา
ขอบกับช้า
โอ้ย หอกแม่งกลับอย่างช้าแล้วสโลเนตแม่งติดเป็นปีเลยไปไหนไปไหน
<chuckles>
จุกจุก
จุกจุก จุก
ไปเท่านั้นนะกาย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้
อ้าวหลุดเฉย
โอเคก็แปลว่าตอนนี้โมไอชนะไปแล้วนะครับโมไอคุณรู้สึกยังไงบ้างที่คุณโดนปั่นประสาทขนาดนั้นโอเคตอนนี้เป็นตาของโมไอกิจนะครับผมไม่มั่นใจว่าโมไอกิจจะหาคนเจอหรือเปล่าครับไอ้
อะไรวะ
noob นี่
ไม่น่าเจอเลย
อันนี้ noob จริงบอกเลย
ทำอะไรไว้นะครับเดี๋ยวก็เจอ
นี่น่าจะเป็นโมไออย่างนี้นะครับโอเคตอนนี้รู้สึกว่าโมไอกิจได้ทำการเริ่มไล่ฆ่าคนแล้วนะครับเราต้องทำการค่อยๆหาทางเอาตัวรอดจากเขาไปนิดนึง
ไม่ด้วยอ้าว มันลงไงพี่ไอ
เอาไว้
อุ๊ย อุ๊ยอ๋อ
โอ้โฮ
ทำไม
ไอ้เหี้ย
ทำไม ทำไมกู
ตายแล้ว
ทำไมกูเจอเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยไม่มันมีคนหนึ่งตัวแล้วโคตรเล็กเลยเว้ยกูไปดูข้างล่างมันมันปีนกล่อง
แน่
งงตัวใครโคตรมันเล็กกว่าไอ้กาย
เมื่อ
ไม่
สิบเท่าอ่ะ
ไม่ผมเองนี่แหละเมื่อกี้แล้วผมก็เพิ่งปรับไซส์มานี่ไง
เอาล่ะ
เออ
เมื่อคน สาม คนจิตใจเดียวกัน
อุ๊ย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 
เอาไว้เอาไว้
อุ๊ย
คือตอนนั้นโมไอกำลังโมไอกำลังวิ่งไปตรงแถวเหมือนเป็นอะไรว่าลานเซิร์ฟเวอร์เกมอ่ะหาคนหาไม่เจอ
อุ๊ย กด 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 เอฟ ห้า ดูก็ได้ ไม่ต้องไปชิดขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวมันเห็น
พี่ทำอะไรพี่วิ่งวนวนหน้าซ้ายขวาตรงตรงอะไรอะไร
อ่ะเด้อไป ที เอ็น ที หน่อยไป ที เอ็น ที หน่อย
เออแล้วออกครับออกออกออกอ่ะออกมาแล้วออกมาแล้วเดินเดินซ้ายขวา
แวะที่อาร์ออกมาหน่อย เดินเข้าเอ้ยปราสาทนี้มีคนหรือเปล่านะไม่น่ามีหรอกมั้ง
เฮ้ยอุ้ยไม่น่ามีเดินเดินเดิน
เดินอีกเดินต่อเดินต่อเอ้
เอโอดีตรงไหนวะ
ย
เออ ทำไมเขาเห็นวะ
เอาไว้เอาไว้กด shift
เห็นทุกการเคลื่อนไห
เดียว
กด shift
วว่ะ
นิดเดียวอะไร
shift นี้ shift หน่อยอันนี้ shift ใหญ
เขินเขินเขินใจเขินใจเอง่
ย่อ ๆ ๆ อาย่อๆ
เออยอ
ๆ
ได้ไอ้กาย
อุ้ย
อ้าว มันลงไม่ได้เหรอ?
เอาไว้เอาไว้ อุ้ยโอ้ไอ้กายตายโอ้ไอ้ตาย
ได้ได้อะ อะไรอะ
แต่กู
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยแกงนักพากย์ตายห่าไปหมดเลย
ไหนวะ
อะไรอะ
ไม่หมด
ตอนกูเป็นตอนกูยังไม่
ไม่
กูรอด
เห็นอะไรเลย
เยอะ
รอดเฉย
เขาขึ้นไปข้างบนใหม่ว่าจะหากู นุบ
แน่แน่เข้าบ้านไปครับทำอาหารทำอาหารหน่อย
อะไรคนตายไม่มีสิทธิ์พูดเงียบ
ปึ๊บ
เอ้ย
ปากไป
ทำอาหารทำอาหาร
เฮ้ยตอนนี้อันแน่แน่เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านริมสุดกะทำอาหารสงสัยนี่
ไม่ไม่
เข้าบ้านใหญ่
เปิดกล่องเปิดกล่องปึ๊บอ่า
ขึ้นชั้นสองแล้วตอนเนี้ยโอ้ยชั้นสองชั้นสองหาคนโมอายหาคนหาไม่เจอโอ้กากชิเป่งเลยน้องเอ๋ย
แหม เอออยู่ไหนกันวะ
เอาเดินออกบ้านแล้วออกบ้านแล้วออกบ้านแล้วครับตอนนี้อ๋อเปิดตู้หน่อยอันเดเช็คตู้โทรศัพท์นิดนึงลงข้างล่างดีกว่า
มันต้องมีมันต้องมีในนี้มันต้องมีสักตัวหนึ่งอะ ไอ้เหี้ยมันมีมา
ไหนอะ ไม่มี
อ๋อมันตาที่แล้วนี่หว่าตาที่แล้วนี่หว่า
นุบ เอาเว้ยเอาเว้ยหาต่อครับก็หาต่อครับเขาพยายามหาอันเน่มีหรือเปล่าที่ตึกเดิมนี่มีไม่ได้
ดู
หาไม่เจอกระโดดดูดีกว่าตอนนี้ครับโมอายเข้าโบสถ์ครับโมอายเข้าไปในโบสถ์ฮะกาจะ
อืม
bird's eye view จากโบสถ์นะครับไม่รู้โบไม่รู้
อุ๊ยเขาปีนบันไดขึ้นไปแล้วอะ
เขาปีนบันไดแบบรัวๆ
อุ๊ย ๆ
<laughs>
เอาเว้ยเอาเว้ย
สังเกตการณ์ด้วย
สังเกตการจะขอสังเกตการใครอยู่ข้างล่างบ้างคุณกำลังถูกจ้องมองจากโมอาย
ชิบหายแล้ว
ฉิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
เอา
อย่างนี้ก็ความแตกดิ
ไหนวะ
<laughs>
หายแล้ว
เอ้า
มันใช้ skill มาแต่มันยังมองไม่เห็น
ไอ้
ตายแล้ว
โอ้ยเก่งจริงๆ ตายแล้วตอนแรกนึกว่าพี่มอนจะความแตกแล้วว่าอยู่ไหนแม่งเอ้ยคุณคุณใช้
ตายเอาเว้ย
skill เก่งเกิน
เข้าไปในบ้านผีสิงครับยังไม่เจอใครเอฟเฟกต์ไปเอฟเฟกต์
โอ้ย
going อีกรอบไป
เฮ้ย Going เหรอ?
เริ่มได้กลิ่นเห็ดผีแล้ววะ
มี going ด้วยเหรอ
อ่ะ
ฉิบหายแล้ว
หายอะโห
อะ
โอ้โหยังไม่เห็นเลยไม่มีใครอยู่ใกล้ตัวกูเลยดีกว่า
อ้าวอาจจะบอกนะว่าหลอนอีกแล้ว
ว่าโมอายคนนี้ noob อะ
<chuckles> หนูไปไหน
เออแต่อย่างน้อยแต่น้อยได้ฆ่าสองคนนะเว้ยพี่
เว้ย noob
ไม่เห็นจริงเหรอ
พอใจแล้ว
noob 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 จริงเอามามาตึกเดิมมาตึกเดิมมาตึกเดิมไม่มาครับผมแกนึกว่าจะมาตึกเดิมซะหน่อยจะได้เจอคนแต่ไม่เจอยังไม่เจอใครนะครับยังไม่เจอ
อืม
พี่ไอ้
มันมันโดดขึ้นไม่ได้วะ
พี่ไอ้
ใครยังไม่เจอใคร
พี่ไอ้
อืม
พี่ไอ้พี่เห็นอะไรไหม
noob
พี่ไอ้ พี่พี่มาดูผมไว้พี่
noob
พี่เห็นคนพี่
เห็นแล้ว
noob
อยู่ดิ <chuckles>
อ้าว
โอ้โหโดนลูกโซ่
ก็ว่าอะไรเสียงปุ่มอะไรก็นั่งฟังอยู่
noob เจอ noob
<chuckles> อ๋อ
มา spoil ขนาดนี้เลยนะ
อ่ะก็วิ่งนิดนึงอ่ะอ่ะ
เออ
world border เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะเฮ้ยวันนี้เพื่อนรัก เอาเว้ยโมไอโมไอ
<chuckles> <chuckles>
noob
ดู
อืมเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ
ระวัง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 
noob
<chuckles> จุกจุกโอ้ตายแล้วตายแล้วอ่ะเออดีจริงๆโมอายคนนี้ แหม
noob
แม่ง
ยังไม่มองอีกอะ
<chuckles>
ยังไม่มองอีก
เห็นจิตใจ <coughs> เอาไปแล้วด้วยประเด็นเลยคือไปแล้ว
noob เอาไอ้โดนตาย
พี่โดนผลักตัวโคตรใหญ่อ่ะ
แล้วตัวคนเดี๋ยวผมคนสุดท้ายนะต้องร้อง
ไม่
noob
เอือ
โอเคครับตอนนี้นะครับโมไอก็ทำการฆ่าทุกคนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณรู้สึกยังไงบ้างครับคุณโมไอที่คุณได้ฆ่าทุกคนแล้ว
คนคนสงสารหรอก
สงสารจริงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโมไอเกลียนไอ้สัตว์โมไอไม่เกิดในที่ของมันครับตอนนี้ก็ได้โมไอคนใหม่ไปแล้วนะครับอันนี้คือโมไอคนใหม่หันหน้ามาหน่อยได้ไหมนี่อันนี้โมไอ
ไม่มี เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โอ้สวัสดีโมไอเอาล่ะต้องหนีโมไอก่อนแล้วทุกคนนะเพราะว่า
สวัสดีครับ
เอ๊ะ
มันอันตราย
นึกตกใจเลย
เฮ้ยหาได้แล้ววะ
หาเลยเหรอหาเลยหาเลยหาเลย
วิ่ง อยู่ดี ๆก็พุ่งขึ้นมา
หาได้แล้วหาได้แล้วหาได้แล้ว
ก็คือก็ต้องกดชิปปรับกับ spacebar รวมๆกันอ่ะ
คิดว่า กด spin กด shift toggle ไว้ดิจะได้กด shift รอบเดียวตอนนี้ครับทางเจ้าโมไอซ์นะครับก็ได้ทำการเข้าบ้านเก่าไปแล้วก็ไม่น่าเจอใครนะครับโมไอตัวนี้ผมว่าน่าจะกระจอกอยู่นะจริงๆ
แน่นอน แน่นอนโมอามียาสโลด้วยประเด็นเลย
ไอ้เชี่ยโมไอจริงปะเนี่ย
โคตรโกง
โมไอมึงโหดจังวะเฮ้ยโมไอโมไอมันวิ่งกลับมาตึกเดิมว่ะมันวิ่งกลับมาตึกเดิมมาตึกที่มันเคยซ่อนไว้ไม่กลับเอาแน่ขอตรวจบ้านนี้ก่อนว่ามีคน
เอาเว้ย
<laughs> มีไหมไม่น่ามีครับตอนนี้โมไอครับก็ได้ทำการค่อยๆเดินมาครับมาสู่ตึกเดิมครับผมหวังว่าโมไอครั้งนี้น่าจะฆ่าคนแล้วนะครับ วนวน ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยโมไอมันรู้ทันกูโมไอมันรู้วิธีวิธีของกู
แล้วไปแล้ว
ลาก่อน
อุ้ยโม โมอาสโลเรียบร้อยอ้าว
ลาก่อนอ้าว
อ้าว
เอ้า
อ้าว
ฆ่าคนเดียวก็จบเลยเหรอ
What?
อ้าว
เอ้า
อ้าว
อ้าว
แบบกอบ